ดาบนิกกี้เป็นบุคคลที่ใครๆเห็นก็มีรอยยิ้มเกิดขึ้นมาบนใบหน้าของผู้ที่
ครับ ครับ
พบเห็นว่างั้นนะฮะ แล้วหลายๆคนก็รู้สึกว่าดาบนิกกี้อาจจะเป็นไอดอลสำหรับเขาด้วยก็ได้แต่ตัวดาบนิกกี้เองมีใครเป็นไอดอล
ครับ มีแม่เจินครับแม่เจินเจินบุญสูงเนินนะครับเพราะว่าเป็นคนโคราชด้วยกันด้วยครับ เพราะคุณพ่อชอบดูมากเลยครับแม่เจินร้องเพลงก่อนเคารพธงชาติ
ทำไม ทำไมชอบคุณพ่อชอบสาวประเภทสองมากอะไหนจะน้องตุ้มปริญญาก็ชอบ
ใช่ครับสมัยก่อนครับ ครับสมัยก่อนแกจะชอบเรียกเรามาดูตลอดเลยเหมือนอยากจะมีลูกสาวอย่างนั้นก็ไม่รู้ครับ
<laughs> เออเห็นบอกว่าทำได้ดีกว่าเพื่อนตำรวจผู้ชายทั่วๆไปด้วยใช่ไหมเขาบอกยิงปืนแม่นมาก
ครับครับ ใช่ครับเอออย่างน้อยก็คือเฮ้ยฉันยิงแม่นกว่าเธออะเธอได้5คะแนนแต่ฉันได้10เต็มอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหเหรอ โอ้เหรอแล้วไปฝึกยิงอะไรมาจากไหนทำไมถึง
<laughs> ครับ ก็มีทบทวนประจำปีอยู่แล้วครับ ก็จะมีแบบยิงเป้ายิงอะไรแบบนี้เขาก็จะมีคะแนนให้100คะแนน80คะแนนอะไรแบบนี้เราก็จะอยู่ในเกณฑ์80ประมาณนี้ครับไม่ให้ต่ำกว่า60อะไรแบบนี้ครับก็จะอยู่ในเกณฑ์ตลอดครับ
80 ขึ้น เออ นี่ทางผู้บังคับบัญชาก็น่าที่จะยอมรับเราได้
ครับ
นะฮะถ้าถามแยกออกไปตรงนี้ครับมีคนฝากถามมาว่านิกกี้รู้สึกยังไงกับภาพลักษณ์ของตำรวจ ในปัจจุบัน ตอนนี้ภาพลักษณ์ของตำรวจนี่ค่อนข้างที่ออกมาในแง่ลบ
ครับ
นะ
เราต้องทำให้ประชาชนรักเราครับแล้วก็ทำให้ประชาชนเข้าใจในสิ่งที่ ดีมากกว่านี้ครับสิ่งดีๆของตำรวจไทยก็มีเยอะครับที่จะลงคลิปให้ทุกๆท่านเห็นนะครับในด้านเพื่อนๆที่ลงคลิปก็เป็นกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ช่วยประชาสัมพันธ์ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีภาพลักษณ์ที่ดีนะครับ ในด้านกิจกรรมต่างๆตำรวจน้ำดีก็มีเยอะแยะมากมายครับ
<laughs> โอเคครับ ก็นะฮะมันจะต้องอยู่ที่ระบบการบริหารจัดการ
ครับ
ในระดับประเทศชาติด้วยนะครับอ่ะกลับมาในเรื่องของ
ครับ
ความเป็น ดาบนิกกี้เสื้อผ้าหน้าผมที่จะต้องแต่งแบบเนี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกๆนะมีสปอนเซอร์ไหม
มีสปอนเซอร์ให้บ้างครับ
อ๋อเหรอมีจริงๆด้วยเหรอ
มีครับมีพี่ครับพี่เขาที่เปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่โคราชก็จะสนับสนุนชุดแต่งหน้าทำผมอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วเราก็ถ้ามีงบประมาณจากของตัวเองก็ซื้อวิกเป็นการซื้อที่สิ่งที่เราชอบส่วนตัวอะไรประมาณนี้ครับเอาไว้ร่วมกิจกรรมเวลามีงานสันทนาการในงานโชว์อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นใช้งบตัวเองครับ
อืม ต้องบอกว่าการที่จะเป็นผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนเนาะ
ใช้ครับ
อะไรที่จำเป็นที่สุดรองเท้าส้นสูงมีกี่คู่
มีอยู่ที่บ้านประมาณ5คู่ครับ
คู่อันนี้ก็ต้องใช้
ครับ ครับ
ตังค์ซื้ออยู่แล้ว
ครับคอมแบทก็5คู่เหมือนกันครับ
นะ คอมแบงก้าคู่โว้ว
<laughs>
เคยคิดที่จะประกวดนางงามอะไรบ้างไหม
เคยครับ
เอาจริงเหรอ
ครับ ถ้าไม่มีเวรแล้วก็ดูเวรล่วงหน้าแล้วก็มีกิจกรรมที่ ร่วมทำบุญอะไรแบบนี้แล้วก็อยากจะประกวดครับแล้วก็ที่คิดไว้ก็อยากจะไปประกวดศาลตายาย One Man One Woman Show สาวหล่อสาวสวยที่จังหวัดสุพรรณจัดทุกปีครับงานศาลตายายครับ
ที่ไหนอ่ะ อ๋อเหรอ อ๋อขออภัยที่บังเอิญไม่ได้ตามข่าวตรงนี้อ๋อเหรอเขาประ
<laughs> ฮะ ใช่ครับเพื่อนชวนไปประกวดอยู่ครับ
กวดสาวประเภทสองเหรอ
เป็น One Man One Woman Show ครับเป็นเวอร์ชันหล่อเวอร์ชันสวยครับ
อ๋อ
Two in one ครับ
อ๋อ two in one โอเค
ครับ
คนหนึงเนี่ยจะต้องแต่งให้
แต่งสวยก่อนแล้วก็มาถอดวิกครับแล้วก็มาเป็นเวอร์ชันหล่อครับ
โอ้ยนี่ กินขาด อย่างเนี้ยน่าจะได้ตำแหน่งแน่นอนนะสบายเนาะเออไปดิทำไมแล้วมันรออะไรแล้ว
ไปแล้ว ขอสปอนเซอร์เลยค่ะ
รอ รอสปอนเซอร์อยู่ครับ
บีจีค่ะบีจีสปอนเซอร์เลย
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้เลยท่านผู้ชม
ฮะ
ถ้าต้องการจะสปอนเซอร์นี่นะครับ One Man One Woman
ฮะ One Woman ที่ธิดาศาลตายายครับ
ประมาณเดือนไหน
พฤษภาครับประมาณพฤษภามิถุนา
โอ้ไม่นานนี้แล้ว
ครับ
โอเค รีบเลยนะฮะสำหรับท่านที่ต้องการสปอนเซอร์คนนี้ได้แน่นอน ถ้าเข้าไปเนี่ยได้แน่นอนไม่รู้ว่าไม่ได้กดดันท่านกรรมการนะครับ
ขอบคุณค่ะ